ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายประทีปนวรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสะบ้าย้อยด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสะบ้าย้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา โรงเรียนมีพื้นที่โดยรวม ยี่สิบสาม ไร่ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน ตอนที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน โรงเรียนสะบ้าย้อย ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการประทีปนวรัตน์ รองผู้อำนวยการฮับเซาะหมาดทิ้ง รองผู้อำนวยการทวีสมหวัง คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง จัดระบบประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนสะบ้าย้อยได้มีการจัดระบบประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการดำเนินการตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ อี พี Open House ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรม Spelling Bee Level หนึ่ง และ Singing Contest Level สอง นอกจากนี้นักเรียนสามารถสอบชิงทุนการศึกษาเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จากวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง จำนวน สามหมื่น บาท สองทุน รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ รางวัลโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลน้ำกระจายคัพ หนึ่งจุดสอง ด้านกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ โรงเรียนสะบ้าย้อยได้ดำเนินกิจกรรมที่สนองและสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายตามแผนกลยุทธ์อย่างต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน และสำเร็จตามแผนกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ อาทิเช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากองค์กรหน่วยงานภายนอก คือสำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อย บริษัท ซี พี ในการสนับสนุนอุปกรณ์ให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน ในเรื่องการเลี้ยงไก่ การปลูกผักสวนครัว ส่งผลให้โรงเรียนมีผลผลิตใช้บริโภคในโรงเรียนตามโครงการอาหารกลางวัน รวมทั้งจำหน่ายให้กับชุมชน เป็นการสร้างความรู้ ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปได้ หนึ่งจุดสาม สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนสะบ้าย้อยมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ส่งผลให้ได้รับความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษา โดยครูและบุคลากรมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มเวลา เต็มความสามารถ และเต็มศักยภาพ ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียน โดยเฉพาะด้านกายภาพอย่างเห็นได้ชัด มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการประสานงานกับหน่วยงานองค์กรต่างๆ ในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากรในโอกาสต่างๆ สองจุดหนึ่ง บริหารการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนสะบ้าย้อยได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตร สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ครูร้อยละหนึ่งร้อย มีแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกผลหลังการสอน มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมตามโครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนสะบ้าย้อยได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสองหลักสูตร คือ หลักสูตรปกติ และหลักสูตร เอ็ม อี พี หรือ Mini English Program และมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรเพื่อปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง สองจุดสอง บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนสะบ้าย้อยส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามที่สถานศึกษากำหนด แผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ มาตรฐานและตัวชี้วัดของแต่ละกลุ่มสาระ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีบันทึกผลหลังการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ และได้รับรางวัลต่างๆ โดยทางโรงเรียนมีการจัดทำปฏิทินการนิเทศ และปฏิทินส่งแผนการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน สองจุดสาม จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนสะบ้าย้อยมีแผนและปฏิทินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด และนำผลการนิเทศไปแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สองจุดสี่ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนสะบ้าย้อยมีระบบการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่หลากหลาย และมีการประเมินตามสภาพจริง สอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ สองจุดห้า บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนสะบ้าย้อยมีการให้บริการและการจัดเก็บเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โดยมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน และมีการติดตามประเมินผลและปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายการเงินและพัสดุ ถูกต้องตามระเบียบทางราชการ มีการมอบหมายงานที่ชัดเจน มีแผนปฏิบัติการการใช้งบประมาณ ทะเบียนคุมการเงินและพัสดุประเภทต่างๆ สมุดบัญชี และรายงานเงินคงเหลือที่ถูกต้องสามารถตรวจสอบได้เป็นปัจจุบัน และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม สามจุดสอง บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงเรียนมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานภาระงาน มีแผนการสรรหา ส่งเสริมให้ครูมีวิทยฐานะ และพัฒนาความรู้ทักษะและคุณลักษณะให้เหมาะสมกับมาตรฐานภาระงานผ่านการอบรมพัฒนาตามหลักสูตรต่างๆ ตามโครงการพัฒนาบุคลากร มีการรายงานผลการอบรม และมีการมอบหมายงานทั้งสี่กลุ่มงานที่ชัดเจน สามจุดสาม บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทางวิชาการ และทางธรรมชาติที่ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากร จัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการจัดปรับปรุงภูมิทัศน์ การจัดทำสื่อและตกแต่งห้องเรียนเป็นมุมการเรียนรู้ต่างๆ มีการซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้เกิดความปลอดภัยและเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนสูงสุด ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขและอยากมาโรงเรียน สามจุดสี่ บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สมบูรณ์ ถูกต้องและครบถ้วน มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการที่ชัดเจน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน และให้การช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทุนการศึกษาแก่นักเรียนอย่างเหมาะสมและยุติธรรม มีการส่งเสริมแนะแนวการศึกษาต่อ และส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสนองต่อนโยบายอนามัยแข็งแรง สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายประทีปนวรัตน์ได้พัฒนาตนเองให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะเหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี โดยการเข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาตามหลักสูตรต่างๆ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานเครือข่ายอำเภอสะบ้าย้อย ประธานเครือข่ายโรงเรียนสะบ้าย้อย อีกทั้งยังเป็นคณะกรรมการในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชน สี่จุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้มีการส่งเสริมและให้คำแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำผลงานวิทยฐานะ จัดครูเข้ารับการอบรม และรายงานผลการอบรม จัดโครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม พหุวัฒนธรรม ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข สี่จุดสาม เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้ เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยการเรียนรู้จากการปฏิบัติที่มีผลต่อผู้เรียน เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ส่งผลให้นักเรียนและชุมชนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ในครอบครัวต่อไป ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เช่น หนึ่ง ได้รับหน้าที่เป็นคณะกรรมการการบริหารอัตรากำลังระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม สอง ดำรงตำแหน่งประธานเครือข่ายอำเภอสะบ้าย้อย สาม ได้รับหน้าที่เป็นคณะทำงานเตรียมประเมินผลการปฏิบัติงาน หน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม สี่ ได้รับหน้าที่เป็นคณะทำงานเตรียมประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะเชี่ยวชาญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ห้า ได้รับหน้าที่เป็นคณะกรรมการศูนย์ประสานงานมาตรการป้องกันแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม